สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคนคิม stream ในเพจทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับลิงก์เพจ stream อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ทำไมมันยิงบนฟ้าไม่ค่อยโดน เห็นปะทุกคนมันแบบ มันยิงยากกว่าเดิมไงไม่รู้อ่ะหรือว่าคิมยิงไม่เป็นไม่รู้ ถ้าตรงบนฟ้า โอ้ย อะไรวะ แต่เอ อยู่ข้างหลัง เกือบตายช็อตเมื่อกี้แล้วโอ้โห ดีนะนอนทัน นิดเดียวเองมั้ง มันไม่ใช่ตี้เดียวไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เหมือนจะเยอะกว่านี้นะ ถ้าถอยไปวัดน่าจะมีคน เสียงกลางร่มคือเอกลักษณ์ของ pubg อุ้ย
Yum, yum, yum.
จุกู ยืนทำไรนิ่งกิ๊บเลย ปั๊มยาไม่ปั๊ม โอ้โหกล่องตกข้างล่างด้วย ติดบั๊กเหรอ เดี๋ยวแล้วเหมือนข้างหลังจะมีคนเหลือด้วยนะ อะไร มีแฟร์กันก็ไม่บอก โอ้ อีกไหม ตัดกำลังก่อนนะ มองไม่เห็นตัว
Oh yeah.
ไอ้หลังกล่องไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่ โอ้โหแม่เจ้าโว้ยตรงนี้ก็มี วิ่งดีเอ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  วิ่งดีเอวิ่งดีเอ อยู่ได้วะ โอเคฮะเหลือตัวเดียว กลัวระเบิดมา โดนเอดับปิดฉากด้วยใช้ให้คุ้มฮะ